นั่งเบิ่งคลิปอยู่ครับเลื่อนเลื่อนเลื่อนไปเรื่อยๆเนาะไปเห็นคลิปหนึ่งพี่น้องเอ้ยของเขมรครับของเขมร เดี๋ยวไปเบิ่งนะครับเด้อว่าไอ้ คลิปอิหยังไปเดี๋ยวไปเบิ่งครับ
อุบมา สบายเลยพี่น้องอีไก่บนอุสโรลำสระเมอสกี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 เมื่อเนี่ยเคยบนอุสโรคอมเมนต์กายอ้ามพี่น้องลำสระเมอไอ้ อืม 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 ลำลำลำพี่น้อง ลำสระเมออุสโรพี่น้อง มุมเคยบอกคอมเมนต์กายมาริจะเวียดฟัก สำหรับเมื่ออารมณ์แม่ระบบเจอระบบโยนเมื่อพริเมื่อเกมเสเมื่อตอบโจทย์เสเมื่ออำกุญพลนะ นะ เสกี้ กูบอกมา กูบอกมา อืม อืม อืม
สูเบิดน่าสิกินแล้วดิสู <laughs> มันเบิดมาทันติแล้วกินสูอะไรเอ้ยมาว่าเลยขนลุกเอ้ยขี่เป็นก้อนมาดิไหมขี่กล้วยเป็นก้อนมาดิไหมเอาเข่าตุ้ยไว้เว้ยเสียดายเข่าเอ้ย มาว่าเลยขนลุกเอ้ย